สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา เปลี่ยนกระถาง ของโป้ยเซียนนะคะ โป้ยเซียนของเราก็มีหลายสีหลายสันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ กระถางของเขานี้ จะแน่นนะคะ อันนี้ก็มี ต้นบัวดินมา อยู่ในกระถางเดียวกันด้วยนะคะ ก็จะแยกย้ายออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนกระถางแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางต้นนี้นะคะ เพราะมี บ้านไร่องค์พยอมเอากิ่งของว่านสารพัดพิษ มาวางเข้าไว้ในนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินนะคะ พอดินอันนี้ก็เริ่มแน่นนะคะ ถ้าดินเขาเริ่มแน่นโป้ยเซียนก็จะเริ่มไม่เจริญเติบโตนะคะ บางทีก็อาจจะเน่าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ รากของเขาจะไม่ค่อยเดินแล้วนะคะเพราะว่าดินของเขาแน่นนะคะ ทางที่ดีก็คือใส่ ขุยมะพร้าวนะคะ ให้เยอะหน่อย ใส่ถ่านลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ จะเอาดินใส่นะคะ ใส่ใหม่ ก็จะมีกาบมะพร้าว แล้วก็ถ่าน ดินใบไม้นะคะ เราจะเปลี่ยน ถ้าเราจะเปลี่ยน ดินนะคะ ของ โป้ยเซียนได้ทุก หกเดือนหรือสามเดือนครั้งก็จะดีมากเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นใหญ่นะคะ เมื่อกี้เห็นตัวไส้เดือนแวบๆนะคะ อันนี้ก็คือจะกลายเป็นว่า เอาบัวดินมาวางไว้ในกระถางนี้นะคะ ก็มาแย่งอาหารนะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาไปปลูกกับดินนะคะ นี่ค่ะ แต่กอเยอะมากมายเลยนะคะ จากที่เอาวางไว้ไม่กี่หัวเองนะคะ เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ บัวดิน แต่ก็ดอกสวยนะคะ เป็นการที่รื้อยากมากๆเลยนะคะ รากของเขาดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ โป้ยเซียนนี่ก็รากดีนะคะ กระถาง ใหญ่ แตกกอเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดออกนะคะ ตัดช่วงบนนี้นะคะ เพื่อให้เขาแตกพุ่มข้างล่าง หมักดินไว้สนาน กีเห็นหัว หัวว่านแวบๆ นี่ค่ะ เขาจะแตกกอได้ดีมากเลยนะคะ เราสามารถที่จะตัดแยก หน่อออกไปได้ ขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะคะ อันนี้เราก็ อัดดินให้แน่น เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ ดอกของเขาก็จะเป็นสีแดง พอถ้าเขาหลายๆเดือนเขาก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ บางคนก็บอกให้เด็ดทิ้งได้เลยนะคะ เพื่อให้เขาได้แตก ดอกใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่บ้านเราพยอมก็ยังเสียดายอยู่นะคะ ก็เลยจะปล่อยไว้ก่อนนะคะ อันนี้รากเขาก็ ไม่ค่อยมากนะคะ เขาจะถึงจะไม่ค่อยจะงามนะคะ ถ้ารากของเขา เดินดีรากก็จะงามดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ ส่วนรากนี้ก็เป็น รากเก่านะคะ ที่มายันกับกระถาง ทำให้ไม่เจริญเติบโตนะคะ เขาจะไม่แตก ดอกแตกตาขึ้นมาอีกนะคะ ทำท่าเหมือนจะเน่านะคะ เดี๋ยวเราก็มาปรับปรุงดินใหม่นะคะ แล้วก็ มาแต่งเติมใหม่ ใส่กระถางเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เดี๋ยวสำหรับต้นนี้นะคะก็เป็น โป๊ยเซียนโบราณนะคะ ดอกเล็ก แต่ถ้าเราจัดพุ่มให้เขาดอกดกก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้บ้านไร่ของพยอมจะต้องไปตัดแต่งกิ่งก่อนนะคะ และถึงจะมาปักชำใหม่นะคะ วันนี้บ้านไร่ของพยอมก็มา เปลี่ยนดินในกระถางโป๊ยเซียนใหม่นะคะ นี่ค่ะ ย้ายเปลี่ยนกระถางใหม่ เดี๋ยวเขาดอกก็จะสวยสดงดงาม แล้วบ้านไร่ของพยอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นใหญ่พุ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะต้องตัดยอดนะคะ เพื่อ เราจะได้ต้นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ วันนี้บ้านไร่ของพยอมก็ พาเพื่อนๆมาย้ายกระถางโป๊ยเซียนเปลี่ยนดินใหม่นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ